แม่น้ำหนึ่งเผยแล้ว 1 กุมภาพันธ์ลุ้นเลขดังฟันธงแน่นอน
แม่หนูพูดตรงๆนะ8อาจจะไม่มาก็ได้
มาแล้วจ้า เป็นธรรมเนียมปฏิบัติใกล้วันหวยออก อย่างเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่มักจะได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆนะคะ ล่าสุดเจ้าแม่ใบหวยอย่างเจ๊น้ำหนึ่งเนี่ยก็ได้รับการถูกจับตามองค่ะ นางเลยนะคะเฉลยว่า 1 กุมภาพันธ์ดังที่สุดคือ ถ้าอยากรู้เอาเป็นว่าให้คลิปเนี่ยเป็นผู้ให้คำตอบแล้วกันนะคะ มารับชมคลิปไปพร้อมกันเลยค่ะ
แม่หนูพูดตรงๆนะ8อาจจะไม่มาก็ได้เพราะมันดังเกินไป แม่8อาจจะไม่มาก็ได้เพราะมันดังเกินไป หนูขอให้ทุกคนอัดเลขธูปเดี๋ยวหนูเขียนเลขธูปให้โอเคไหม แม่โอเคปะล่ะ แม่โอเคบอล่ะถ้าแม่โอเคฉันก็โอเค ดังมาก ดังมาก จะไม่มาอยู่วงการนี้มาก็นานพอสมควร ดังมากจะไม่มา หนูอยู่วงการนี้มาพอสมควรนะแม่นะเชื่อหนูไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแต่ว่าหนูอยู่วงการนี้มาพอสมควรถ้าตัวไหนที่มันเด่นมากๆดังมากๆตอนนี้แม่หา8ไม่มีเลยแม่จะเจอ8แม่จะหา8แทบไม่เจอเลยหลัก8แล้วก็หลายๆคนก็เล่น8ไม่ได้ ดังเท่ากับอัน ดังมันจะมาคู่กับ คือดังอ่ะ มันหลายหลายเจ้าอ่ะที่มันชนกัน8อะนะ งั้นหนูฟันดับ8ได้ไหมแม่ หนูฟันดับ8ได้ไหม มันดังมากๆแล้วมันชอบไม่มา